สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม ยินดีต้อนรับนักเรียน ทุกคนนะครับเข้าสู่ห้องเรียนครูเติ้ลนะครับห้องเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ วันนี้เราก็จะไปต่อกันเนาะไปต่อกันจากครั้งที่แล้วนะครับของนักเรียนป.6 นะครับวันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 4 แล้วนะครับของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในภาคเรียนที่ 2 วิชาสุขศึกษาและพลศึกษาซึ่งวันนี้เราจะไปดูกันในเรื่องของพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมนะครับในการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ คำถามก็คือนักเรียนเนี่ยมีวิธี นักเรียนมีพฤติกรรมอย่างไรนะครับที่ เป็นพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม เนาะนักเรียนมีพฤติกรรมอะไรบ้างนะครับที่จะบ่งบอกถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ครูเติ้ลได้ถามไปนะครับเพราะว่า เราก่อนหน้านี้เนี่ยเราเรียนกันเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะว่า เราจะป้องกันสิ่งแวดล้อมป้องกันแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะครับสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้ามันไม่ดีแล้วมันมีผลเสียต่อสุขภาพของเราอย่างไรใช่ไหมครับเราได้เรียนกันมาแล้วเพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ย ก็มีโจทย์ให้นักเรียนนะครับได้คิดว่า พฤติกรรมอะไรบ้างนะครับที่มันจะแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมแล้วก็การรักษาสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวครูเติ้ลเว้นระยะให้นักเรียนได้ตอบแล้วกันนะครับอ่ะพร้อมแล้วตอบได้เลยครับ
One eternity later. One eternity later.
โอเคนะครับ ก็พยายามคิดพยายามตอบออกมานะครับเป็นคำตอบที่อะไรก็ได้ครับนักเรียนที่มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่ครูเติ้ลถามไปเนาะไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะเป็นคำตอบที่ถูกหรือคำตอบที่ผิดนะครับสิ่งสำคัญกว่าถามว่าถูกผิดสำคัญไหมสำคัญนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นสิ่งที่ครูเติ้ลต้องการอยากให้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนก็คือความกล้าที่จะ แสดงความคิดเห็นของตนเองออกมานะครับ เนาะเหนือสุดของความรู้เนี่ยครูว่าคือการที่นักเรียนเข้าใจแล้วก็พูดออกมาได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพูดออกมาเนาะจะผิดจะถูกเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับอ่ะ หลังจากที่นักเรียนได้พูดออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งที่นักเรียนได้ตอบมานั้นมีอะไรที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่ครูเติ้ลกำลังจะนำเสนออยู่บ้างนะครับ ก็คือพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบเนี่ย ต้องบอกกันว่าสุขภาพ ของเราเนี่ยมันก็ จะดีหรือไม่ดีนะครับก็ต้องเริ่มจากที่คนแต่ละคนเนาะมีพฤติกรรมในการรักษาสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเราอย่างไรนะครับเพราะถ้าสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเราเนี่ยมันดีสุขภาพของเราก็จะดีไปด้วยนะครับแต่ถ้าสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีนะครับสุขภาพของเราก็จะย่ำแย่ไปด้วย แล้วถ้าคน รอบๆตัวของเรามีพฤติกรรมที่รักษาสิ่งแวดล้อม นั่นแปลว่าสุขภาพ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรามันก็จะดีใช่ไหมครับส่งผลให้สุขภาพของเราดีไปด้วยนะครับเริ่มจากที่ตัวคนเนาะ เรามาดูข้อแรกนะครับก็คือการปฏิบัติตามสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ10ประการด้วยกันนะครับสุขบัญญัติแห่งชาติ10ประการก็ได้แก่ เราเรียนกันไปแล้วเนาะ10ประการนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็ปฏิบัติตามนั้นนะครับ แล้วก็ข้อที่2ก็จะเป็นการร่วมรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อให้ชุมชนเนี่ยเกิดความตระหนักนะครับในการรักษาสิ่งแวดล้อมก็อย่างที่บอกครับนักเรียนถ้า คนรอบๆเรามีพฤติกรรมที่ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมแน่นอนครับสิ่งแวดล้อมที่อยู่เราอยู่นั้นเนี่ยมันก็จะดีนะครับสิ่งแวดล้อมดีสุขภาพเราดีนั่นเองนะครับแต่ถ้าคนที่อยู่ในชุมชนของเราเนี่ยมีพฤติกรรมที่เห็นแก่ตัวอยากทิ้งขยะตรงไหนก็ทิ้งอยากปล่อยน้ำเสียลงไปในแหล่งน้ำก็ปล่อย อย่างเงี้ยครับ สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่มันก็ไม่ดีนะครับสุขภาพของเราก็จะย่ำแย่ตามไปด้วยนะครับต่อไปเป็นการรักษาความสะอาดนะครับของสิ่งแวดล้อมภายในบ้านโรงเรียนและชุมชน พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยครูว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ไหนรู้ไหมมันอยู่ที่บ้านครับนักเรียน เนาะถ้าเราทำบ้านสะอาดนั่นแปลว่าเราปฏิบัติเราดูแลรักษาบ้านของเราทุกๆวันเมื่อเราทำทุกๆวันมันจะกลายเป็นนิสัยถ้าบ้านใครสกปรกนะครับบ้านใครไม่สะอาดแปลว่าเราไม่มีนิสัยที่ รักษาความสะอาด เนาะเมื่อเราไม่มีนิสัยในการรักษาความสะอาดพอเราออกไปสู่สังคมภายนอก เราก็ไม่มีนิสัยที่รักษาความสะอาดต่อสิ่งแวดล้อมของสังคมมันก็ทำให้สังคมไม่สะอาดนะครับไม่น่าอยู่สิ่งแวดล้อมไม่ดีส่งผลต่อสุขภาพใช่ไหมครับ ในบ้านหลังจากนั้นมาโรงเรียน แน่นอนครับนักเรียนเราเห็น กันอยู่ทุกๆเช้าเนาะนี่คือสิ่งที่ โรงเรียนเนี่ยปลูกฝังให้กับนักเรียนได้โตขึ้นไปเป็นบุคคลที่มีคุณภาพครับเป็นบุคคลที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นบุคคลที่คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวม นะครับโดยการที่เรานั้นแบ่งหน้าที่เนาะทุกคนมีเขตพื้นที่ที่จะต้องรับผิดชอบ ทุกคนมีเขตพื้นที่ที่จะต้องดูแลนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นการปลูกฝังค่านิยมเป็นการปลูกฝังนิสัยเนาะที่ดีเลยนะครับแล้วก็เราก็พูดกันหลายครั้งพูดกันหลายรอบนะครับสอดแทรกคุณธรรมในเรื่องของการทิ้งขยะลงไปนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ดูแลสภาพแวดล้อมโรงเรียนซึ่งเหมือนเป็นบ้านของเราเลยนะ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ตรงนี้นะครับเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม ที่เริ่มจากบ้านโรงเรียนแล้วก็ต่อไปก็คือชุมชนนะครับ ถ้านักเรียนมีนิสัยจากที่บ้านดีโรงเรียนก็ปลูกฝังสุดท้ายแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะกลายเป็นบุคคลที่สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับ แยกประเภทของขยะก่อนทิ้ง แล้วก็ต้องทิ้งลงในถังขยะนอกจากทิ้งลงในถังขยะแล้วนักเรียนเราจะต้องทิ้งขยะให้มันถูกประเภทด้วยโรงเรียนของเรามีขยะ แน่นอนครับมีขยะมีถังขยะด้วยมีถังขยะที่แบ่งเป็นสีสีใช่ไหมครับสีเขียวก็จะเป็นขยะเปียก นะครับ สีเหลืองเป็นขยะรีไซเคิล สีแดงเนี่ยโอ้โหอันตราย สีน้ำเงินเนี่ยเป็นขยะทั่วไป นะครับขยะเปียกก็เป็นขยะที่แบบว่า ส่วนมากนะส่วนมากจะเป็นขยะที่มันเอามารีไซเคิลไม่ได้ นะครับแต่ขยะเปียกเอาไปทำปุ๋ยได้เช่นผักอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเปลือกผลไม้นะครับซากสัตว์ พวกนี้นะครับมันเอามารีไซเคิลไม่ได้ นะแต่ว่ามันเอาไปทำประโยชน์ในด้านอื่นได้ นะครับ แล้ว สีเหลืองรีไซเคิลก็เป็นขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นำกลับเอาไปประดิษฐ์นู่นนี่นั่นนะครับนำกลับเอาไป หลอมแล้วก็มากลับมาใช้ใหม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ ขยะอันตรายนะครับขยะอันตรายนี่ ไม่ควรนำกลับมาใช้ใหม่ เช่นแก้วที่แตกแล้ว นะแต่ครูเคยเห็นโรงงานรับซื้อขวด พวกนี้เนาะที่พอเวลาเขาขวดไปเขาก็จะไปบดหรือไปหลอมใหม่รับซื้อแก้วอะไรพวกนี้นะมันจะมีกองแก้วเป็นเหมือนกองทรายอะแต่เป็นเศษแก้วพวกนี้ครับ ก็ใช้ใหม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเศษแก้วอะถือว่าเป็นขยะอันตรายนะครับเพราะว่าสมมุติเราไปทิ้งขยะรีไซเคิลคนที่เขาไปหยิบขยะรีไซเคิลโดนแก้วบาดบาปกรรมของเรานะครับทิ้งขยะให้ถูกประเภทนะครับ แล้วก็ขยะทั่วไปก็เช่น บางอย่างก็เอามารีไซเคิลไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ขยะอันตรายเอ๊ะมันก็ไม่ใช่ขยะเปียกด้วยก็ขยะทั่วไปเลยละกันเช่น เปลือก ลูกอม เปลือกลูกอมพวกนี้ครับเปลือกถุงพลาสติกแต่บางทีพวกนี้บางอย่างก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้เนาะ ก็ ลองดูนะครับลองแยกประเภทขยะกันดูแล้วกันแต่โรงเรียนของเราเนี่ยมีเขียนไว้เลยเนาะว่าขยะทั่วไปเนี่ยทิ้งอะไรลงไปบ้างอะไรแบบนี้นะครับต่อไปเป็นข้อที่ ในเรื่องของการใช้วัสดุที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับเช่นอะไรที่ไม่ทำลายครูบอกก่อนว่าวัสดุที่ทำลายสิ่งแวดล้อมอ่ะคือมันเป็นวัสดุที่มันย่อยสลายได้ยากเช่นโฟมถุงพลาสติกอะไรพวกนี้ครับมันย่อยสลายได้ยากพอมันย่อยสลายได้ยากมันก็จะทำลายสิ่งแวดล้อม ใช่ไหมครับ แต่วัสดุที่ย่อยสลายได้ง่ายพวกนี้มันจะไม่ค่อยทำลายสิ่งแวดล้อมเช่นกระดาษผ้าแต่กระดาษนี่ถ้าเราใช้เยอะๆเนาะ มันก็เป็นการนำ ธรรมชาติมาใช้นำต้นไม้มาใช้ใช่ไหมครับถ้าต้นไม้น้อยลงมันก็ส่งผลกระทบสิ่งแวดล้อมเช่นกันเพราะฉะนั้น ทุกอย่างนะครับถ้าเราสามารถใช้มันอย่างคุ้มค่าเนี่ยใช้มันให้คุ้มค่ามากที่สุดเนี่ยมันก็จะช่วยชะลอการ สูญไปของทรัพยากรได้นะครับ ต่อไปนำสิ่งของที่ ไม่ใช่แล้วนำกลับมาใช้ซ้ำเพื่อลดปริมาณขยะ เป็นปัญหาขยะเป็นปัญหาระดับชาติจริงๆเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะวิธีใดที่จะช่วยลดปริมาณขยะได้เราก็ต้องควรทำรวมไปถึงการนำสิ่งของที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่เช่นน้ำขวดพลาสติกที่นำมาประดิษฐ์อะไรก็ได้นะครับประดิษฐ์เป็นกระถางต้นไม้เป็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่ไอเดียของคนเนาะแล้วแต่ไอเดีย เตียงโควิดเนาะเตียงโควิดที่ทำมาจากกล่องกระดาษอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึง แนวคิดของการ เขาเรียกว่าอะไรนะครับช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับต่อไปเป็นการไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมโดยวิธีการใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเด็ดดอกไม้อะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่เล็กน้อยเนาะแต่ว่าแบบ มันก็ทำลายความงดงามของธรรมชาติเหมือนกันนะครับเราเด็ดเราไป ดูคนเดียวอะแต่ถ้ามัน ต้นไม้ดอกไม้มันอยู่ตรงนั้นน่ะคนอื่นเดินผ่านไปผ่านมาเขายังได้ชมใช่ไหมครับทิ้งขยะลงบนพื้นเผาขยะอันนี้นะครับ ก็เป็นการที่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนาะ ต่อไปเป็นการใช้พลังงานอย่างประหยัดตรงนี้ช่วยได้นะครับเป็นพฤติกรรมที่บ่งบอกถึงการคำนึง ต่อสิ่งแวดล้อมเลยเนาะปิดไฟปิดพัดลมปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เราไม่ได้ใช้เราก็ปิดซะนะครับช่วยลด การใช้พลังงานตรงนี้ได้นะครับหรือว่ารวมไปถึงการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันมีสัญลักษณ์ของ สัญลักษณ์ประหยัดไฟอันนี้ก็ช่วยได้นะครับปลูกต้นไม้นะครับเพื่อเพิ่มปริมาณแก๊สออกซิเจนแล้วก็ลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้เป็นสิ่งที่ควรจะทำมากๆเลยเนาะเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยใช้แก๊สออกซิเจนนะครับในการหายใจแล้วเราก็ปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ไอตัวเราปล่อยอย่างเดียวไม่พอมนุษย์ยังผลิตเครื่องปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ โรงงานนะครับ สิ่งที่จะทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ได้ไม่ใช่อะไรก็คือมนุษย์เรานี่เองแหละครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมพฤติกรรมต่อส่วนรวมนะครับถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลรุ่นลูกรุ่นหลานของเราจะอยู่กันไม่ได้นะครับเราต้องช่วยกันเนาะนักเรียนฝากเอาไว้สำหรับคาบนี้เนี่ย KRUTLE ว่าน่าจะจบไว้ที่เท่านี้ก่อนเดี๋ยวคาบหน้าเรามาดูกันใหม่นะครับแล้วก็มีคำถามบางคนถามมาว่าหนูจะดูผลคะแนนอะไรยังไงนะครับดูตรวจสอบการส่งงานของหนูอย่างไรครับ ก็หลายๆคนเข้าใจแล้วนะครับหลายๆคนเข้าใจแล้วก็บอกเพื่อนด้วยก็ได้นะแต่สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวดูไปนะครับก็เข้ามาที่ www ครูเติ้ลนะครับพิมพ์ w 3ตัวจุด KRUTLE เนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ .com เนาะแล้วก็ไปค้นหาใน Google ก็ได้นะครับแล้วก็กดเข้ามามันก็เจอหน้านี้กดเข้าไปที่ห้องเรียนครูเติ้ลใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็มาเลือกปของเรียนปอะไรเอ่ยป .6 นะครับแล้วก็กดเข้ามาที่ภาคเรียนที่2หาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาไม่ใช่กดเข้ามานะครับเลื่อนลงมาที่ภาคเรียนที่2เลื่อนลงมาลงมา ลงมาอีก ลงมาอีก ลงมาอีกภาคเรียนแรกมี20คาบเนาะ <coughs> ลงมาอีก พอยังเอาน่าจะเลยแล้วนะครับมันจะเป็นตัวสีเขียวๆอะ ตัวสีเขียวๆนี่สีเขียวแป๊ดเลยนะครับให้เห็นสะท้อนแสงกันมาเลยทีเดียวเชียวนะครับภาคเรียนที่2นะครับชั่วโมงที่1ชั่วโมงที่2อย่างเช่นชั่วโมงที่1เนี่ยหนูก็ตรวจสอบคะแนนได้หนูอยากดูคะแนนของหนูอยู่ห้องไหน6/1เข้าไปดูนะครับตรวจสอบการส่งงานหนูก็ตรวจสอบได้หนูก็กดเข้าไปดูนะครับอันนี้เป็นวิธีการตรวจสอบการส่งงานแล้วก็ w w w ครูเติ้ลนะครูเติ้ลแปะเอาไว้ในแบบฝึกหัดด้วยอันเนี้ยอย่างในแบบฝึกหัดเนี่ยเห็นไหมมี w w w มีลิงก์ของ กลุ่ม LINE นะครับลิงก์ของกลุ่ม LINE ครูเติ้ลใช่ไหมครับแล้วก็มี Facebook เนาะก็ ประมาณนี้นะครับน่าจะเข้าใจสงสัยไงถามมาในกลุ่ม LINE ได้นะจ๊ะแล้วก็ น่าจะหมดแล้วเนาะน่าจะหมดแล้วนะครับก็ เดี๋ยวให้ลิงก์นิดนึงให้ลิงก์นิดนึงเพื่อที่จะได้สแกนเข้ามากันเอาใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่อันนี้โอเค นะครับลิงก์กลุ่ม LINE สแกนตรงนี้ได้เลยกดหยุดเอาไว้แล้วก็สแกนก็ได้นะครับแล้วก็ลิงก์ Facebook เว็บไซต์ก็ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็YouTube นะครับสแกน QR code นี้ก็เข้ามาได้เลยนะครับก็ต้องขอบใจนักเรียนนะที่ตั้งใจเรียนมาถึงวินาทีนี้นะครับใครดูจบ ขอให้เรียนเก่งๆนะครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่ครั้งนี้สวัสดีจ้า